คุณเคยคิดถึงการลงทุนที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยไหม เพียงแค่คุณตั้งเป้าหมายอนาคตที่คุณต้องการ แล้วที่เหลือให้ StashAway จัดการ เราคือแพลตฟอร์มการลงทุนระดับโลกที่ทำให้เป้าหมายการลงทุนของคุณเป็นจริง แน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เราจึงกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่หลากหลายทั่วโลก โดยการลงทุนผ่าน อี ที เอฟ จากนั้นเทคโนโลยีกลยุทธ์การลงทุน อี อาร์ จะวิเคราะห์ข้อมูลทางเศรษฐกิจในการตัดสินใจลงทุนโดยไม่ใช้อารมณ์ ทำให้ อี อาร์ สามารถปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีตามระดับความเสี่ยงที่คุณกำหนด เริ่มฟังดูซับซ้อนแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน StashAway ลงทะเบียนไม่ถึง สิบห้า นาที เลือกเป้าหมายการลงทุนของคุณ ไม่ว่าจะสร้างครอบครัว สร้างบ้าน หรือสร้างอิสรภาพทางการเงินของคุณ เราจัดการให้ได้หมด แต่ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ ก็สามารถเลือกลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่คุณรับไหว แค่นี้ก็วางโทรศัพท์ และปล่อยให้ขั้นตอนการลงทุนที่ซับซ้อนเป็นหน้าที่ของเรา เพื่อให้คุณมีเวลาทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้อย่างเต็มที่ เพราะการลงทุนไม่ควรมีข้อจำกัด เราจึงให้คุณฝาก ถอน เงินลงทุนเมื่อไหร่ก็ได้ โอนเงินลงทุนระหว่างพอร์ตกี่ครั้งก็ได้ เช็คพอร์ตของคุณได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่มีขั้นต่ำ พร้อมทั้งลดค่าธรรมเนียมให้ต่ำ เพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้คุณ นี่แหละการลงทุนในแบบที่ควรจะเป็น StashAway การลงทุนระดับโลกส่งตรงถึงมือคุณ ดาวน์โหลดเลย